สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมช่อง Action Major อยู่ณขณะนี้นะครับผมตอนนี้ผมพามาชมบรรยากาศธรรมชาติที่ ไร่ชาวาวีนะครับเนาะ
เจ้า
ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็เป็นไร่ชานะครับ
นั่นละ
สวยงามมากเลยนะครับตั้งหลังผมนี่
Amazing เลย
เข้าตัง เราลีฮิลรีสอร์ทนะครับ เป็นไร่ชาที่โด่งดังของหมู่บ้านวาวีวะเนาะ
แม่นละ
เพราะว่าปีนี้เจียงไฮ้เพิ่น ได้ข่าวว่าคว้าแชมป์ชาโลกเลยนะครับ จังหวัดเจียงไฮ้นะ เดี๋ยวเราปาชมไร่ชาอยู่ที่นี่สักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปต่อที่
ชมสักหน่อย
พระธาตุวาวีนะครับ บัดเดี๋ยวนี้เราปามาชม ไร่ชาก่อนนะครับผมปามาชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติที่นี่ก่อนนะครับ โอ้โห นี่คือไร่ชาวาวีนะครับ บรรยากาศแบบโอ้โห ธรรมชาติเนาะบอกไม่ถูกเลยเนาะหนูเนาะ
เจ้า สวยงาม
อ่ามีสะพานนึกข้ามด้วยเนาะ
ตามท้องเรื่อง จากสถาน
นี่ครับ งามนะครับตรงนู้นนี่ไร่ชาหมดเลยนะเป็นชาหมดเลยดิ ตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทเนาะ
มาละรีสอร์ท
อืม
ขอให้พัก
เป็นที่พักครับเป็นที่พัก พามาชมบรรยากาศที่นี่ก่อนนะอันนี้มันมีสะพานนึกข้ามด้วยเนี่ย โอ้ตรงโน้นมีบันไดให้แบบเตียวขึ้นไปชมแบบ
ไปชม
ไปชมแบบใกล้ๆเนาะ
เจ้า
อืมนี่ งามบ่แม่พี่น้องเฮ้ย บรรยากาศรอบข้างเปิ้นนะ ปามาแอลที่ไร่ชาสักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ ปาไปที่พระธาตุวาวีแหมกำนะครับ พระธาตุวาวีนี่ก็เปิ้นก็ว่าเป็นพระธาตุที่อยู่คู่กับชาววาวี มาช้านานนะครับ เดี๋ยวเราจะไป กราบสักการะพระธาตุวาวีต่อนะครับ แต่ประเดี๋ยวนี้คือชมบรรยากาศนี่ก่อน บรรยากาศแบบสวนสวนสวนกันนะ
สวนชากัน
งามเนาะ
ดื่มด่ำกับสวนชากัน
วาวีนี่เปิ่นก็โด่งดังในเรื่องของชาเหมือนกันนะครับนี่ โอ้ดอกได้กันเนี่ยมันก็
เจ้า
ภาษาเมืองมันฮ้องว่าดอกได้เนี่ย อ่านะครับน่ะ ตรงนั้นเปิ่นเป็นตั้งขึ้นนั่นน่ะนั่นน่ะ เป็นบันไดขึ้นให้ชมชา นะครับ เออ เดี๋ยวเราเออ ไปพอตังบนปุ่นก่อนดีก่ะ
เจ้า
บรรยากาศธรรมชาติแต่น้องแม่น้อง นะครับนี่
เจ้าละ เดี๋ยวไปถ่ายดอกแป๊บนึง
นี่มันมีปลูกดอกตอนเนาะตอนนี้เนาะ
เจ้า
นี่ครับ คือมาชมบรรยากาศทางฝั่งเชียงรายกันพ่องเนาะ พอดีผมเป็นคนชอบเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับ เชียงรายบรรยากาศมัน ธรรมชาติดีกว่าเนาะ เนี่ยครับ คือเส้นทางมัน มีถนนอยู่นะครับเนี่ยขี่รถเข้ามาได้สบายๆเลย เนาะตรงนี้เนาะ
เจ้า
อืม ป้าเราลองเดินดูป่ะ
เดินออกค่ะ
บ่บ่เอารถดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็ พาพ่อแม่พี่น้อง
น้ำไหลเลยโอ้สตรอเบอรี่สุกละ
เดินวนตรงนี้
นี่สตรอเบอรี่ออกลูกนี่นี่
โอ้
พอพอ นี่
ไหนครับนี่
นี่ลูกมันอะ
โอ้นี่สตรอเบอรี่เนาะ
สุกละเจ้า
โอ้เป็นแป้งสตรอเบอรี่นะพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่
เนี่ย <laughs> สุกแล้ว
เออ
แตงมัน
เอาปะ เดินชมสวนกันเนาะ
เจ้า สวนชาถ่ายรูป
ปะปะค่อยๆใจเย็นๆไปนะโอ้ไปทะลุตันหันบ่ได้แล้วฮะแต่
แม่ละ
ตะกี้ขี่รถวนมาทางนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เอารถจอดไว้หั่นเนี่ย
มันทะลุหากันหมด
เออเนี่ย มีสะพานนึกข้ามโดยงามเนาะ
ไปตั้งไหนกัน
เอามาทางนี้มาทางนี้ชมชมทางฝั่งเพจดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีป้ายด้วยนี่ เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับป้ายโดยว่าแม่พี่น้อง <sighs> โอ้บรรยากาศ ฟิลธรรมชาติธรรมชาตินี่ คือกว้างใหญ่ได้ไร่ชาบนเนาะ ตั้งบนบนก็ไร่ชานั่นน่ะ
แม่นละ
มันก็
แม่นอยู่
อืม
ชากับส้ม ฝั่ง
คือ เนี่ยแหละ ที่คนชอบถามกันว่าเป็นได้ถึงชอบมาแอลวาวีนะ วาวีเป็นแบบเนี่ยโด่งดังในเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยแหละครับ
นั่นละธรรมชาติ
อืม
มีน้ำตกคือพอตัวน้อยๆ <laughs> ข้างทาง
เออตะกี้เขาขี่รถ แวดมานี่ไง
นั่นละ
ตอนแรกก็ว่าจะเอาแบบ มอไซค์ขี่แอล แต่มันเวยลำไปขี่มอไซค์แอลมันบ่ได้เห็นภาพแบบ
มันได้เห็น
ช้าๆเนาะ
นี่มันได้เห็น
ดูคลิปเรานี่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ดูมันมีถนนตัดผ่านน้ำตกด้วยเนาะ
เจ้า น้ำตกน้อย
<laughs> น้ำตกน้อยนะ
ดูเลย ชมเลย
เอาแบบ เออบรรยากาศธรรมชาติดีอะเนี่ย
เห็นน้ำตกน้อย
นี่ น้ำไหลไปปุ่น เนาะ อืม นะครับนี่
สาวน้อยถ่ายกับน้ำตกกัน
ถ่ายน้อยสาวน้อยถ่ายกับน้ำตกก่อนนะครับนี่
น้ำตกน้อย
อันนี้เป็นถนนที่เขาขี่รถมาตะกี้นะครับเนี่ยขี่ลงมาเลยเปิ้นทึ่งแอลอยู่พ่อแม่พี่น้อง ขี่รถเข้ามาแวะมาชมกันได้นะครับ นี่โอ้หัน มันมีบันไดให้ขึ้นด้วย
ชาอูหลงมาโซนเนี่ย
อ๋อเปิ้นเปิ้นเขียนป้ายทางบนว่าชาอูหลงเนาะ
คุณ ป้ายมันบน เจ้า
อันนี้มีถนนแบบ
<laughs>
ตัดผ่านสายน้ำด้วยเนาะ
แม่นละ
ซึ่งแบบว่าเฮ้อบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เออครับ เอาปะเดี๋ยว ดูโซนนี้โซนเดียวกับปอละ เดี๋ยวเราอย่าไปต่อกันที่พระธาตุวาวีอยู่ครับ ถ้าฮือชมแบบทุกซอกทุกมุมเนี่ยคงบ่หมดอะเนาะเพราะว่ากว้างอยู่เนาะ
แม่นเลย
เออ ปุ่นก็ชาเนาะ แพนกล้องไปมาไปมาโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราบ่อยากจะพบจะเห็นมากที่สุดก็คือผักกาดนะครับ เพราะว่า ปีนี้โดนแกงผักกาดกับจอผักกาดไปเจือเหลือเกินครับ บ่เอาครับ อ๋อเนี่ยมันมีบันไดให้เลยพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย
วันนั้นขึ้นไปถ่ายรูป
หลายคน แบบว่าเออบ่กล้าลงมาเนาะกลัวว่าเปิ้นจะบ่ฮื้อแอวอย่างอั้นอย่างอี้เนาะ
เจ้า
เปิ้นฮื้อแอวครับเปิ้นฮื้อแอว ถึงแม้ว่าเราจะบ่มาพักโรงแรมก็ตามแต่เปิ้นก็ ฮื้อแอวอยู่ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเออบ่มาพักโรงแรมแล้วแอวไร่ชาบ่ได้กะนะได้อยู่ครับสบายสบาย
สบายสบาย
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วแม่พี่น้อง
มาแบบสบายสบาย
บางคนก็กลัวเปิ้นว่า ฮื้อเนาะ บ่ไผบ่ว่าหยังฮื้อครับ คนที่นี่เปิ้นแบบ มีมิตรภาพที่ดีเนาะ คนเจียงไฮ้นี่ส่วนใหญ่
ไร่ชาอูหลงเปาลี
มิตรภาพเปิ้นจะดีนะ
จื่อเปิ้น
อืมคนเจียงไฮ้ส่วนใหญ่นิสัยดีครับ
นี่นะคะต้นชา
เปิ้นมีอัธยาศัยดีเนาะภาษาแบบ
ถ่าย
ชาวบ้านชาวบ้านทำไรอ่ะหนู ถ่ายรูป
ถ่ายกับต้นชาก่อนมาถึงที่มันละถิ่นมันชาอูหลง
อ๋อ คือพาวนเวียนอยู่กับไร่ชาก่อนเนาะ
หอม เจ้าหอมขนาด
ชมบรรยากาศแบบนี้ก่อน
ไปซุกต้นมันนะหอมเหรอ
เออ
หอมชา
อันนี้ต้นไม้อะไรบ่ฮู้เนาะต้นใหญ่เนาะครับเนาะ
หมูอันนี้แกะ
ใหญ่ดีเฮ้ย เออ
โอ้ใหญ่ขนาดต้นอย่างนี้
ไร่ชาอูหลงเลาลี
เราลี นี่แหละชาอูหลง
ชื่อว่าชาอูหลงเลาลีเนาะ
จ้ะ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับเลาลีวาวีนะ
อันเดียวกันนะ
คือโดยรวมแล้วเปิดจะฮ้องว่าวาวีมากกว่าเนาะ นี่แหละแบบชาเป็นแบบเป็นๆนะ
มันคนละอย่างคนละสายพันธุ์
ชาเออคือดูแบบใกล้ๆนะ
ตะกี้ชาอับอัสสัมอันนี้ชาอูหลง
เอาคือกล้องมันบ่โฟกัสเลยเนี่ย โอ้มือถือรุ่นนี้นี่กล้อง
โอ้หอม
สุนัขไม่รับประทานจริงๆท่านผู้ชมขนาดถ่ายตอนกลางวันมันยังแบบโฟกัสเลย นี่ครับ ไร่ชาอูหลงเลาลีเป็นหมู่บ้านติดๆกันแล้วเนาะ ชื่อว่าไร่ชาอูหลงเลาลีนะครับ แต่มันจะเรียกติดปากว่าหาไร่ชาวาวีอ่ะเนาะ อืมเนี่ยครับ โฟกัสหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันบอกโฟกัสจริงๆนะพ่อแม่พี่น้องเออนี่ โอ้โธ่เอ้ย <laughs> อ่ะนี่ครับ
ดื่มด่ำกับชาอยู่
จะหมุนกล้องไปทางใด กี่รอบกี่รอบก็ ธรรมชาติดีเนาะ
นี่ขึ้นไปโอ้นี่ป่าไผ่
เออ เออ
ด้านซ้ายเป็นป่าไผ่นะคะ
ป่ะเดี๋ยวพาขึ้นมาชมแบบ เท่านี้ก่อนเนาะ ส่วนฝั่งอื่นนี่เราไปกันละนะครับ ชมฝั่งเดียวนี่ก็เหลือกินละถนนมีบนบุญเนอะพ่อแม่พี่น้อง ถนนมันอ้อมไปอ้อมมาแล้วเนาะ
มันวน
มันวน ยิ้มหน่อยสาวน้อย เออไปถ่ายรูปตรงบนมันหน่อย <laughs>
ละอ่อน ลงมาละ ละอ่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
เสียงมาละ
ละออนไหน
ฮัลโหลเสียงวิ่งมาเหรอ
เออ เอาปะ มุมไหนจะดีมุมนี้ดีก็ โอ้ยมุมนี้ก็ดีป่ะแม่พี่น้อง
เนาะ
มุมนี้ก็วิวดีครับนี่ ปะเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนมองมาเนี่ย จะงามเนอะเนาะ ไปไปไป อ่า คือเราขี่รถ บนเส้นทางหลวงอะ เราตอนแรกเราไม่รู้เนาะว่าทางเข้ามันอยู่ทางใดเนาะ โอ้เด็กๆเด็กๆมาจากไหนกันนะปุ่น
เด็กมาแล้ว วิ่งลงมาเลยเด็กๆ
เออ ขึ้นมาบนนี้จะเห็นถนนเลยเนาะ
เจ้าเป็นถนน
นั่นแหละครับ ถนนที่เรามาก็คือตังขาวๆนั่นแหละ
ทำเป็นเด็กๆเลย
เออ
เฮ้ย พอละ
เอาอุปกรณ์ซ่อนป่ามาตัวกันนะ <laughs> อยู่ตรงนี้เริ่มเห็นวิวที่ดีกว่าละ
มาสปา
มีทางขึ้นไปแหมวะน้องวะ จะไปก็หืม ไป
มาถ่ายไปถ่ายกับป้าหน้ากะ
อ่ะไป
ทางขึ้นน่ะแต่ไปแล้วน้องปลาละอิด
บอกไปแล้วกะ <laughs> เอาลองขึ้นมาจักหน่อยเนาะ ที่ป้ายนี่ อืม เพื่อได้วิวที่ดีกว่าเนาะ ว่ามันทางมันโหดกันตัดใดบ่ฮู้นี่ นี่ครับ ไร่ชาอูหลง เลาลี ขึ้นมาตรงนี้ก็แบบ วิวดีนะพ่อแม่พี่น้องเนอะ นี่ครับนี่ ยิ่งขึ้นมาสูงยิ่ง บรรยากาศดีขนาดเลย ยิ่งเห็นไอ้อย่างที่แบบ งดงามไปติ๊กๆอะถ้าขึ้นมาสูงนี่ นะครับ ถ้าจะชมแบบใกล้ๆเลยก็คือตรงนี้นะ เนี่ยอยู่รอบข้างเขานี่หมดแล้วครับชานะ นี่ นี่ครับ เออ ตรงนี้ละแม่นหมดเลยชา เขาหมูว่ามันขึ้นไปตึกไหนเนาะ อ่ะลองขึ้นไปจักหน่อยนะ ตึกไหนกับตึกหันเนาะ ขาลงมันง่ายอยู่แล้วแหละ อ่ะ ก็อีทอยู่เด้อ <laughs> แต่ก็งดงามดี ความงดงามทำให้เราหายเหนื่อยนะ มีกระท่อมอยู่ตรงนั้นหนึ่งอัน หนึ่งหลัง หนึ่งหลัง โอ้ ขึ้นมาตรงนี้ก็งามอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะ น่าจะสุดทางเดินแล้ว อ๋อ สุดทางเดินแล้วครับนี่ สุดทางเดินแล้วนะครับ นี่ ชาที่เรากินกันเนี่ยแหละ นะครับ เออ นี่สายไฟอยู่นั่นนั่นคือทางหลวงนะครับ อืม โอ้นี่มันเป็นศาลาที่ผมผ่านมาตะกี้นี่เอง <laughs> เส้นทางมันโค้งนะครับ มันเลยเดาทิศทางยากหน่อย นะครับ เออ งามดีครับ เห็นวิวทางบนนี่งดงามมากเลยนี่ เอาละครับสำหรับไร่ชาวาวีไร่ชาราวรีอย่างหมูเนี่ยเราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่ พระธาตุวาวีต่อก่อนนะครับผมสำหรับคลิปไร่ชาวาวีก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ